แล้วพอได้ยินเสียง
ครับ
รถตัดหญ้าแล้วรู้สึกยังไง ออกมารู้ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ แต่ว่าผม
เออ
อ่า รู้ก็คือว่ามันเป็นเสียงตัดหญ้า ผมก็ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรต่ออาจารย์
อ๋อ
รู้แค่ว่ามันเป็นเสียง เหมือนรู้เหมือนเห็นอาจารย์นะครับ
อืม
ผมก็เห็นรูปอาจารย์ แล้วก็ถึงรู้ว่าเป็นอาจารย์
โอ้
ผมเห็นรูปความเป็นสมณะของอาจารย์ก่อนนะ
<laughs>
แล้วผมถึงรู้ว่าเป็นอาจารย์
เออ มันไม่ได้รู้พร้อมกันเลยอ่ะ
ก็มันจะ คือตามันต้องเห็นรูปก่อนนะอาจารย์
ก็ก็รู้แล้วพอเห็นแล้วมันไม่รู้อ่ะ
ครับ แล้วมันก็รู้ขึ้นตามมาทีหลังไงครับ คือความหมายของผมก็คือตาเนี่ยเห็นก่อน
อ๋อ เอายกตัวอย่าง
ครับ
อุโบสถพอเห็นปั๊บมันก็รู้เลยอย่างนี้นะ
ครับ ๆ ใช่ครับอาจารย์ เพียงแต่ว่าผมอะไปเห็นช่องว่างของการรู้ของมันก่อนอะอาจารย์
อ่า
ก่อน ก่อนที่มันจะรู้อะ
อ่าอ่า
มันจะมีแบบนิดหนึ่งอะอาจารย์
อ่า
ตรงตรงนั้นน่ะครับ
ก็ไม่เป็นไร
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันต้องรู้พร้อมกันกับการเห็น
ครับ
อย่างเนี้ยเห็นปั๊บก็รู้เลย
ครับ แล้วก็
นะแต่ว่ามันมีชื่อมีอะไรเนี่ยมันจะมาทีหลังได้
ครับ
แต่ว่าภาพมันจะรู้เลย
ครับ
แต่ว่ามันยังไม่มีชื่อนะ
ครับ ๆ
อย่างเห็นต้นไม้เนี่ยเราก็รู้หรือเห็นเรือนปฏิบัติ
ก็รู้
ก็รู้เลยแต่ว่ายังไม่มียังไม่ได้มีชื่อนะ
ครับ
แต่ถ้ามีชื่ออะไรออกมามันจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
มันจะไปลงใจแล้วอาจารย์
เออนั่นอีกอย่างหนึ่ง
มันจะปรุงไปแล้วครับ
นะ
ครับ
พอเห็น
ตรงเนี้ยผม ผมเริ่มแยกออกแล้ว
เออจะเทียบเห็นว่าพอเห็นปั๊บมันก็รู้เลย
ครับ
นะรู้เลย
ครับ
นะรู้โดยความเป็นภาพ แต่ยังไม่รู้ว่าภาพนั้นเขาเรียกว่าอะไร แต่ถ้าจะให้รู้ว่าเป็นอะไรเช่น พอเห็นแล้วมันลงใจแล้วถึงจะรู้อีกทีนะฮะ
ใช่ครับอาจารย์ใช่
แต่เห็นเนี่ยปั๊บมันก็รู้เลยนะเห็นปั๊บก็รู้เลยนะ
เหมือน เหมือนผมเห็นท่านนัทเดินเมื่อกี้เนี่ย พอเห็นปุ๊บ ผมก็เห็นเป็นภาพก่อน แล้วหลังจากนั้นมันก็ลงใจรู้ว่า เนี่ยที่เดินไปอะคือท่านนัท
เออก็ ไม่ลงใจก็ได้นะเอาแค่ใจรับรู้
ครับ ครับ
ใจรับรู้เนี่ยเหมือนต้นไม้พอเห็นปั๊บก็รับรู้
ครับ
นะฮะรับรู้เลย
ครับ
รับรู้ทางตา
ครับ ๆ
ไม่ต้องไปรับรู้ทางใจ
ครับ
แต่ใจอะมารับรู้
ครับ
เพราะตาเนี่ยมันมีจักขุวิญญาณเป็นตัวธรรมชาติที่ที่เห็น
ที่เห็นอยู่แล้ว
อ่าที่เห็น
ครับ ๆ
อ่า แล้วจากเมื่อวานที่ พูดถึงเรื่องความรู้สึกตัว
ครับ ๆ
ตรงนั้น มารู้แบบไหนยังไง
ผม ความรู้สึกตัว ก็คืออย่างเนี้ย ผมคุยกับอาจารย์เนี่ย ความรู้สึกตัวของผม
อ่า
ก็คือรู้สึกตัวในการยืนอาจารย์
อ่า
แต่ว่ารู้จากรูปยืนจากข้าง จาก อ่า เขาเรียกว่า มันไม่ได้ลงใจอะอาจารย์
อ่า
รู้ รู้ รู้แค่นั้นน่ะอาจารย์
อ่าอ่าอ่าแค่แค่ความรู้สึกรู้
ครับ แค่นั้นเองอาจารย์
นะฮะ
แล้วหลังจากนั้นผมก็จะมามีความรู้สึกรู้ทางตา
อ่า
เพราะว่าผมมองอาจารย์อยู่
อ่า
แล้วก็ได้ยินเสียง
อ่า
ไอ้เนี่ย เครื่องตัดหญ้าตลอดเวลาเลยอาจารย์
อ่า อ่าอ่าอย่างนี้แหละ
ครับ
ไม่ต้องมารวมที่ใจ
ครับ
แล้วแล้วแล้วดูหรือเพ่ง
ไม่ครับอาจารย์
ไม่ต้องอันนั้นอันนั้นไม่ต้องเอา
ไม่ครับ ถ้า ถ้าเพ่งเมื่อไรจะเป็นอีกแบบหนึ่งอาจารย์
ใช่มันก็ไปรวมแล้วก็นิ่งแล้วก็เพ่ง
มัน มันจะกลาย กลายเป็นอีกแบบหนึ่งเลย
อ่า
แล้วผมบอกว่าผมเห็นรูปอาจารย์ แล้วหลังจากนั้นผมก็รู้ว่าเป็นอาจารย์เนี่ย มันไม่ได้ดีเลย์นะอาจารย์ มันคนละอย่างกับการดีเลย์
อ่า
การดีเลย์นี่คือผมไม่รู้เลย แบบไม่รู้เลย
เออแต่ว่ามันมันรู้คนละทวาร
ใช่ ๆ
รู้ทางตาก่อนรู้ทางหูก่อน
ใช่ ๆ ใช่ ใช่ครับอาจารย์
แล้วถึงมารู้ทางใจ
ใช่ครับ
นะฮะ
มัน มันคนละอย่างกัน คนละความรู้สึกเลย
เออ แต่แต่ที่ผมนำเสนอไปว่าพอมันเห็นปั๊บมันรู้เลย
ครับ ๆ ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมารู้ทางใจอีกทีแต่ใจเนี่ยเขามารู้ทางตามารู้ทางหู
ครับ
พร้อมกับการเห็น
ครับ
ตัวรู้อะมาพร้อมกับการได้ยิน
ครับ
เนี่ย เพราะว่ามันมีประสาทหู
ครับ
พอเสียงมาปรากฏมันก็ต้องได้ยิน นะหรือว่าทางประสาทตามันมี
ครับ
จักขุวิญญาณมีมันตัวธรรมชาติรู้พอเห็นปั๊บมันรู้เลย
อ๋อ ครับๆ
มันมีรู้อยู่สองอย่างรู้ทางจักขุวิญญาณหรือโสตวิญญาณทางตาทางหูเนี่ยพอมันเห็นปั๊บมันรู้เลย
ครับ
แล้วก็มารู้ทางใจอีกทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
อาจารย์ครับ ในขณะที่ผมสนทนาธรรมกับอาจารย์เนี่ยตลอดเวลาเลยเนี่ย ไอ้เสียงเครื่องตัดหญ้าเนี่ย มันไม่เคยหายไปเลยนะอาจารย์
อ่ามันมีอยู่แต่ว่าเราจะสนใจมันหรือเปล่าหรือมาสนใจที่เสียงที่ได้ยินตรงนี้
อ๋อ
แล้วรู้เรื่องตรงนี้
ครับ
แต่ถ้าไปสนใจที่เสียงตัดหญ้า
ครับ
มันก็ไปตรงนู้นเลย
อ๋อ ครับ
ไอ้เสียงที่พูดตรงนี้มันก็ได้ยินแบบแว่วๆแต่ไม่รู้เรื่อง
แต่ผม ผมฟังอาจารย์เนี่ย ผมฟังรู้เรื่อง ไอ้เครื่องตัดหญ้าก็ดัง
อ่า อ่าเครื่องตัดหญ้ามันดังแต่เราไม่ได้สนใจมัน
ใช่ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
มันก็ได้ยินเพราะสาประสาทหูยังดี
อ๋อ อันนี้ถือว่าปกติใช่ไหม
นี่ปกติ
สำหรับผมอะ
นะ
ผมมีความรู้สึกว่า มันไม่ค่อยปกติอาจารย์ เพราะว่า
โอ้ยที่ทำมานั่นแหละไม่ปกติ
ปกติผมคุยกับอาจารย์เนี่ย เครื่องตัดหญ้าจะต้องหาย
ไม่ไม่หายแล้วมันยังมียังมันยังตัดหญ้าอยู่เสียงก็ยังมีแล้วประสาทหูก็ยังดี
แต่นี่ไม่หายเลยครับ ครับๆ ครับ
อ้าวแล้วถ้าว่ามันหายมันหายไปไหนอ่ะ
มันลงใจหมดอาจารย์
อ้าวตรงนั้นมันเข้าถ้ำมาดิ
ครับ
ตรงเนี้ยไม่ลงไม่ต้องไปลงใจไม่ต้องเข้าถ้ำ
ครับ เพราะว่าผมคุยกับอาจารย์เนี่ย ผมก็ เอ๊ะ ทำไมเราได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าชัดจัง
อ่า
แล้วก็ได้ยินเสียงอาจารย์ชัด และคุยรู้เรื่องด้วย
เออต้องอย่างนี้ฮะประสาทสัมผัสเนี่ยมันสามารถ
ครับ
รู้ได้พร้อมๆเหมือนจะพร้อมกันหลายอย่างตาก็เห็น
ครับๆ
หูก็ได้ยิน
ครับ
นะแล้วเรื่องราวต่างๆทางใจมันก็มีหรือทุกขเวทนาปวดเมื่อยก็มี
ครับ ครับ
เนี่ยอารมณ์ต่างๆมันมีรอบทิศทางแล้วเดี๋ยวเสียงก็รอบทิศทางอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็รู้ได้แล้วแต่อารมณ์ไหนจะเราจะสนใจมัน
อ๋อ
อ่าเช่นกำลังคุยกันอยู่อารมณ์นี้มันสนใจตรงนี้มันก็ได้ยินตรงนี้ชัดเจน
ครับ
แต่อารมณ์ตรงนู้นมันก็ได้ยินแต่มันไม่ได้สนใจมันรู้อะมันรับรู้เท่านั้นแหละรับรู้เสียงเอามาเสียงมันมีมันก็ได้ยินประสาทหูยังดีมันก็ต้องได้ยิน
อืม ครับ บางครั้งก็ได้ยินเสียงนกแซมเป็น เป็นจังหวะ
เอ อนั่นแหละมันจะมีแล้วแต่อันไหนจะมา
ๆ ครับ
อย่างเงี้ยปกตินะอารมณ์ต่างๆเนี่ยมันเหมือนเห็นพร้อมกัน
ครับ
เห็นด้วยได้ยินด้วยรู้เรื่องด้วยเหมือนจะพร้อมกัน
แต่ไม่พร้อมกัน
เอ่อแต่มันคนละอารมณ์คนละทวารคนละวิญญาณต่างกันโดยสิ้นเชิง
คนละทวาร คนละวิญญาณ ครับ
แต่มันสามารถรับได้หมดแหละนะ
ครับ
แล้วถ้าสนใจอันไหนเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับ
นะฮะถ้าสนใจเรื่องรถตัดหญ้ามันก็ไปนู่น
ครับ
ไอ้นี่ก็ได้ยินแต่ไม่รู้เรื่องอะไร
อ๋อ
ใช่ไหม
ผม ผมรู้แล้วว่าทำไม เอ่อ ตอนที่ผมบวชเณร แล้วผมไปเจออาจารย์ภิญโญอะ ที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังว่า ท่านก็สอนผมแล้วเครื่องตัดหญ้ามันก็ดังมากเลย จนกระทั่งอาจารย์ก็เลยหยุดสอน และ และอาจารย์ก็ถามผมว่า "เณรได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าไหม?" ผมบอก "ผมได้ยิน" แล้วอาจารย์ถามว่า
เออ
"รู้สึกไง?" ผมบอก "ผมไม่รู้สึกอะไรเลย" บอก "ทำไม"
<laughs>
ผมบอก "ผมตัดหมดเลย
นั่นแหละ
ตัดหมดเลย
เออ
" อาจารย์ก็หันมองหน้าผม แล้วอาจารย์ก็ไม่ได้พูดอะไร
เออ
แต่อาจารย์บอกว่า
ต้อง
ตัวอาจารย์น่ะได้ยิน
ใช่มันต้องได้ยินแบบปกติอย่างนี้
ครับ อาจารย์บอกว่า "ผมอะได้ยินและได้ยินชัดด้วย"
เออ
อ่า ผมบอกว่า "ผมก็ได้ยิน แต่ผมไม่สนใจ
เออ
ผมตัดเลย" ผมใช้คำว่าตัดเลย
เออ เออตรงนี้ต้องได้ยินแล้วไม่ตัด
ครับ ผมบอกว่า
แล้วก็สามารถรับรู้ได้ทุกอารมณ์
ครับ ผมบอกผมตัดแล้วผมก็เพ่งไปที่อาจารย์เลย แล้วก็ฟังในสิ่งที่อาจารย์พูด
เออตรงนั้นก็
และ มันใช้กำลังสมาธิอย่างเดียวเลยอาจารย์
เออตรงนั้นก็ให้รู้แต่ตรงนี้ไม่ต้องทำแล้ว
ครับ ผมบอกว่าจนกระทั่งเครื่องตัดหญ้าเนี่ย เสียงมันเบาเลยอาจารย์แล้วก็เสียงอาจารย์ที่พูดอะมันดังมากกว่าเสียงเครื่องตัดหญ้า
เออ เอออันนี้มันดังระดับเดียวกัน
ผมบอก ระดับเดียวกันอาจารย์
เออ
ไม่ครับ เครื่องตัดหญ้าดังกว่า แต่ผมอะ
<laughs>
คุยอาจารย์รู้เรื่อง เพราะผมใส่ใจกับอาจารย์
เออเอออย่างนี้จะใช้ได้แล้ว
ครับ ไอ้เครื่องตัดหญ้าก็ดังไป
นะฮะ เออก็
ไอ้นกก็ร้องไป
เออก็ธรรมชาติของมันรถก็วิ่งไป
ความรู้สึกตัวก็รู้สึกไป
<laughs> เอาเอาเอาก็อย่างนี้มาก็ได้เนี่ย
ครับ
อันอันนี้ถือว่าเป็นกรณีความรู้สึกตัวเนี่ย
ครับ
เอออารมณ์เขาเสนอเขาแสดง
ครับ
นะฮะ เหมือนกับเนี่ยเสียงเครื่องตัดหญ้าเขาก็เสนอเหมือนกัน
วันนี้ ครับ
นะฮะนะฮะแล้วความรู้สึกโสตะ ประสาทหรือโสตวิญญาณเขาก็ไปรับรู้เสียงใช่ไหมฮะ
แต่มัน แต่มันเป็นเรื่องแปลกสำหรับผมอะอาจารย์เพราะว่าปกติผมจะ
อ่า
จะเพ่งเป็นจุด ๆ ไป
ก็นั่นแหละทำมาตั้งกี่ปีแล้วแล้วไปไหนอ่ะ
<chuckles>
แล้วก็ยัง มันชอบอย่างนั้นไง
มันสงบดีอาจารย์
มัน ถ้ามันมันมันหลบเข้าถ้ำได้แล้วมันก็รู้สึกว่าปลอดภัย
ครับ
ไม่รับรู้อารมณ์อื่น
แล้วก็มีสุขเป็นอารมณ์
เออมันจะเพลินตรงนั้นนะฮะ
ครับเลี้ยงอยู่อย่างงั้นแหละ
แต่แต่จริงๆวิปัสสนาต้องมีทุกข์เป็นอารมณ์ ทุกข์อ่ะ
ครับ
ต้องมีกำกับอยู่
ครับ
นะถ้าสุขอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
สมาธิอ่ะ มันก็เข้าธรรมมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอกไม่รับรู้อะไร แล้วถ้าพูดถึงเรื่องทุกข์อ่ะมันเป็นของจริง
ครับ
แต่สุขอ่ะไม่ใช่ของจริงเห็นไหมฮะในกิจของอริยสัจสี่อ่ะ
มันปรุงขึ้น มันปรุงขึ้นมา
ทุกขังอริยสัจจังปริญญายัง ทุกข์ก็เป็น ของจริง
ครับ
ของพระอริยเจ้าควรกำหนดรู้
ครับอาจารย์
ในในในทุกขสัจอ่ะ
ครับ
กิจของอริยสัจเราก็ต้องกำหนดรู้ทุกข์ แต่สุขก็ไม่ใช่ของจริงหรอก นะ ทุกข์ก็เป็นของจริงนะก็มาเข้าเข้าของจริงแล้วก็ต่อไปมันจะเข้าถึงอริยสัจนะ อริยสัจกำจัดทุกข์ภัยนะ
ครับ
ต่อไปมันเหมือนกับเป็นปกติธรรมดานะ
ครับ
ตรงนี้ผม แสงมันเข้าตา
แดดเข้าตาอาจารย์ โทษนะครับ
เข้าตา
อืม ครับ
เนี่ย
อืม
เราก็ต้องมาเรียนรู้กับธรรมชาติมันให้ธรรมชาติมันสอนเราบ้าง
อาจารย์ครับ
เออ
ผมมีความรู้สึกว่าชีวิตผมอะ มันปกติมากเกินไปอะ
อ๋อมันต้องอย่างนี้นะฮะธรรมชาติมันอย่างนี้
มัน มันปกติทุกอย่างอะอาจารย์เห็น
ถ้าพูดถึงว่าธรรมชาติอ่ะของมันไร้รูปแบบ
ครับ
แต่ของท่านเอไปสร้างรูปแบบ
<chuckles> ผมไม่เคยมี
เอ่อต้องกลับมานะ ปกติธรรมดาธรรมชาติ
ครับ คือ ม มันอาจจะเป็นเหมือนอย่างที่อาจารย์บอกอะ พวกนักปฏิบัติถ้าไม่รู้อะ มันจะคิดว่า เฮ้ย มันต้องมีอะไรพิเศษ
เออมันต้องงี้
ไอ้ความพิเศษตรงนั้นน่ะ ของผมอะมันแทบจะหายไปเลยอาจารย์
นั่นแหละ เออตรงนั้นแหละมันไปทำให้มันพิเศษ
ครับ
นะ
ผมไม่
แล้วพอพิเศษแล้วมันจะเสียความรู้สึกรู้ตามธรรมชาติไป
ครับ
ธรรมชาติมันก็มีของมันอยู่แต่ว่าไอ้พิเศษตัวนั้นไปปิดกั้น
ครับ
แล้วมันก็ทำให้ เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าต้องอย่างนี้แหละคือการปฏิบัติ
อืม ใช่ ๆ ๆ
เอ่อถ้าพิเศษอ่ะมันต้องอย่างนี้ต้องอย่างนั้นมันมีรูปแบบของมัน
อาจารย์ทำให้ความรู้สึกตรงเนี้ยผมอะหายไปเลย
ไม่มีรูปแบบหรอก มันไร้รูปแบบ
จริงๆมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะอาจารย์มัน
มันมีของมันอยู่แล้ว
แล้วแต่ว่า
เออแต่เราไปสร้างรูปแบบมัน
มันจะเสนออะไร
รูปแบบตัวนี้มันก็ไปปิดกั้นน่ะดิ
ครับ อืม
แล้วก็ไปเข้าใจผิดอีก
ครับ
เนี่ย เนี่ยรูปแบบของมันน่ะ ต้องรื้อกำแพงน่ะ
ครับ
ต้องทุบกำแพงทิ้งนะฮะ แล้วก็มาเรียนรู้กับธรรมชาติ ธรรมชาติที่ไร้รูปแบบตรงนี้แหละฮะ และจะเรียนรู้กับธรรมชาติได้ง่ายนะให้ธรรมชาติเป็นครู ครูเขาสอนเราอยู่อ่ะ แต่เราอ่ะไปสอนครูเขาอ่ะ แกต้องอย่างนั้น
<chuckles>
แกต้องอย่างนี้ แกต้องทำความรู้สึก ต้องสำรวม ต้องปฏิบัติ ต้องพิเศษอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ย เราเราไปสร้าง สร้างรูปแบบ
ครับ
นะ ผมทำมาแล้ว ผมรื้อทิ้งไปแล้ว เห็นไหมฮะ
อาจารย์ครับผมรู้แล้วครับว่ากลิ่นไหม้อะที่ผมได้กลิ่นอะมันมาจากตรงไหนอาจารย์ อาจารย์เห็นเห็นบ้านตรงที่เมื่อก่อนเขาเคยใส่บาตรเราไหมครับที่ที่มันมีหมาเยอะๆอะ
อ่า อ่า
ไอ้บ้านทางซ้ายมืออะอาจารย์
อ่า
แล้ว เขาจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นเป็นซุ้มอะเป็นดินอะแล้วก็เป็นเป็นเป็นฟางที่ว่าเขาเขาไปสุมไว้อะแล้วมันก็มีควันออกมา
อืม
ผมเดินผ่านไปอะผมก็ได้กลิ่นอืมมันกลิ่นเดียวกับที่
แต่มันมีเขาเผาถ่านอยู่นะ
อ่าใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละอาจารย์
เผาถ่านอยู่
ผมได้กลิ่น
เอ่อ
กลิ่นเดียวกันเลยอาจารย์
เอ่อ ใช่ แต่ว่ามันก่อนที่จะถึงบ้านตรงนั้น
ใช่ใช่อาจารย์ใช่
ไปก็อยู่ซ้ายมือ
ใช่ใช่อาจารย์ใช่
นั่นแหละเขาเผาถ่าน
ใช่อาจารย์ผมอะ
เขาเผาเขาเผาถ่านอยู่
ได้ ได้กลิ่นตอนเย็นผมได้กลิ่น
เอ่อ เขาเผาเป็นบางวัน บางทีเขาเผาทั้งคืนอะไรอย่างนี้แหละ
ครับ
เขาเผาไว้อยู่
ผมก็มานั่งนึกโอ้โหจมูกเราดีขนาดนี้เลยเหรอ
<laughs>
<chuckles> แต่เมื่อ
แล้วเวลาเดินไปอ่ะ
ได้กลิ่น
เดินไปก็ได้กลิ่นใช่ไหม
ได้กลิ่นครับอาจารย์วันนี้ผมก็เลยรู้ไงอาจารย์
เออนั่นแหละเขา บางทีจะเห็นฟันมันขึ้น
ใช่ใช่อาจารย์ใช่
ขึ้น ขึ้นป่อง
ครับ
นะ
วันเนี้ยเขาเผาผมก็เลยรู้ไงอ๋อ
เอ อ <laughs>
ไอ้ที่เราได้กลิ่นอะผมรู้แล้วมันมาจากไหน
เออ
ผมก็มานั่งนึกโอ้โห นี่
เขาเผา เขาเผาถ่านเผาฟืน
ครับ ผมมีความรู้สึกจมูกเราดีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
นะฮะ ก็ดีแล้ว ถ้า อันนี้ดีปกตินะ ปกติของมันน่ะ
อ๋อครับ
ปกติของ ของ ของท่านเออ่ะ
ครับครับ
อาจจะไม่เคยรับรู้หลังเนี้ย เพราะมันไปเข้าถ้ำอยู่
ไม่เคยรู้เลยอาจารย์
เออ นั่นแหละ แต่ตอนเนี้ยมันออกจากถ้ำไง
ครับ
แล้วมันก็มารับรู้อารมณ์ทางตาหูจมูก
ครับ
เนี่ย จมูกที่มันรับรู้กลิ่นอะไรต่างๆนั่นแหละ
อ๋อครับ
นะฮะ มันเริ่ม มันเริ่มเป็นปกติอ่ะ เมื่อก่อนไปทำได้มันเสียปกติ ปกติของมันมันต้องรับรู้อย่างนี้แหละ
จริงๆอะผมว่าเป็นคนประสาทหูดีนะแต่ผมคิด
เออแต่ไปทำให้มันเสีย
ครับผมคิดว่าผมว่าเป็นคนหูไม่ดีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยอาจารย์
เออนั่นแหละ ไปเข้าถ้ำแล้วมันก็เลยไม่รับรู้เท่าที่ควร
ผม ครับ ผมสามารถ
ตอนนี้ก็ออกจากถ้ำแล้วก็มารับรู้เต็มร้อยนะฮะ แล้วยังเข้าถ้ำแบบความรู้สึกตัวอยู่ไหม
อ่า
ยังยังคอยมารวมไหม
เป็น เป็นพักๆอาจารย์
อ๋อ
ยังเป็นอยู่อาจารย์เพราะว่าเพราะว่าผมอะทำมานานอาจารย์
อ๋อยังเป็นเพราะ เออเพราะมัน
จะบอกว่าไม่เป็นเลยเนี่ย
ให้รู้
อันนี้มุสาแล้ว
แล้วก็บริหารไป
ใช่ ใช่ครับอาจารย์
บริหารไปทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายอะไรแล้วแต่
เพียง เพียงแต่ว่าผมรับรู้เร็วขึ้นอาจารย์
เออแล้วก็บริหารออกมา
ครับ
ย้ายออกมานะ
ทันทีเลยอาจารย์
เออ
พอผมเริ่มรู้ก็
เพราะให้รู้ว่าตรงนั้นนะมันไม่สัปปายะแล้ว
เปลี่ยน ครับ
ไม่สะดวกกับการปฏิบัติ
ต้องเปลี่ยนอารมณ์เลยอาจารย์
นะ อ่าต้องเปลี่ยนอารมณ์ให้เขาย้ายอารมณ์ไป
ครับ ทันทีเลยอาจารย์
แต่อย่าไม่ชอบเขานะ
อ๋อ
แล้วก็อย่าจับย้ายแบบนั้นนะ
ครับ
มันจะมีไม่ชอบแล้วก็จับย้าย
จับย้ายเป็นยังไงครับอาจารย์
ก็ย้ายไปรู้นู่นนี่นั่นนะฮะย้ายออกไปรู้ทางตาทางหูอะไรเนี่ยคือมันไม่ไม่ชอบมาก่อน
อ๋อ อือ ๆ ๆ
ที่มันเป็นอย่างนั้นแล้วมันไม่ชอบ
ครับ ๆ
ไม่ชอบเมื่อก่อนนี้มันชอบแต่ต่อมามันไม่ชอบ
อ๋อ